สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชน วันนี้พามาดูการอัดฟางกันนะครับ อยู่ท้องทุ่งท้องนาเหมือนเดิมวันนี้ พามาดูการอัดฟางนะครับ กับรถอัดฟาง พ่วงกับคูโบต้า L3608 นะครับ รถอัดฟาง International 430 ครับ ทีมงานสมบูรณ์ทรัพย์ฟางก้อนครับ ก้อนใหญ่ๆแน่นๆครับ บล็อกนอก มาดูการทำงานของเจ้าเครื่องอัดฟางเก่านอกกันว่ามันจะ ดีไหม เหมือนกับคูโบต้าไหมปัญหาเยอะไหม เดี๋ยวมาชมสดๆกันครับตอนนี้ ขยับหน่อยนึงนะ ตัวนี้ จะเล็กหน่อยนะครับ หน้ากว้างจะเล็กหน่อยเหมาะกับนาเล็กๆครับ ว่าพื้นนาค่อนข้างจะ ทุลักทุเลมากนะครับตอนนี้ รอยรถเกี่ยวข้าวครับนี่เลยครับปัญหาสำคัญของรถอัดฟางเลย นี่ครับ ปัญหาสำคัญเลย สำหรับคันนี้ครับก็ของ ผมเองนะครับ ซื้อมาใช้เป็นปีที่2ครับปีนี้ก็ อย่างว่าครับมีปัญหาทุกคัน มีทุกวันมือดำทุกวันเหมือนกันนะครับ แต่ก็ แก้ไขนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้ครับ ก็วันหนึ่งก็300-400ถ้า พื้นที่ดีๆก็800-900เหมือนกันครับ ถ้าพื้นที่นาใหญ่ๆครับแต่ส่วนมากนาเราจะเล็กแถวบ้านจะนาจะแคบครับ มีปัญหาเรื่องพื้นที่มันจะแคบครับ ก็ทำให้ จำนวนก้อนน้อยครับได้ก้อนน้อยเพราะว่าย้ายรถบ่อยนาแคบ เป็นเรื่องปกติครับก็เลย ตัดสินใจซื้อรุ่นหน้าแคบมาครับเป็น430ถ้าเป็นตัวอินเตอร์440นี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นหน้ากว้างครับ หน้าเขาก็จะกว้างกว่ากันประมาณ2กาดครับ30เซนประมาณนี้ครับ เลือกให้เหมาะกับ พื้นที่ ทำงานของตัวเองครับถ้าพื้นที่นาใหญ่ๆก็ใช้ตัวหน้ากว้างได้ครับ สำหรับผมพื้นที่นามันแคบครับก็เลยใช้เป็นตัวหน้าแคบเลือกเป็นอินเตอร์430นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูการ มัดของเขานะครับ พาไปดูก้อนฟางครับคันนี้ก็ modify มารุ่นนี้จะไม่ค่อยมีร่องเชือกครับ มีก็บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวแต่ตัวนี้ก็เอาไปทำมาเพิ่มครับ มีร่องเชือกบนล่าง ก็ทำให้มัดแน่นขึ้น ก้อนก็จะไม่ค่อยหลุดง่ายครับเพราะมีร่องเชือกล็อกไว้ เดี๋ยวจะพาไปดู ก้อนฟางครับ นี่ครับก้อนฟาง แน่นๆสวยๆครับยาวๆ นี่ครับมาดูการกินฟางของเขานะครับ ครับก้อนฟางจะหมดแล้ว มาดูก้อนฟาง นี่ครับ ก้อนสวยๆแน่นๆนะครับ นี่นะครับ มีร่องเชือกนะครับร่องตรงที่เชือก เข้าไปเนี่ยครับปกติรุ่นนี้จะไม่มีร่องเชือกครับตัวนี้เขาไป modify มา มีทั้งบนล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง นะครับ จะมีร่องเชือกมันก็จะสวยแล้วก็เวลายกก็ไม่ค่อยขาดครับ ครับ ชุดมัดตอนนี้ก็โอเคครับไม่ค่อยมีปัญหาละ ปีที่แล้วปัญหาค่อนข้างเยอะครับ เรื่องการไม่มัด โรคประจำตัวของอินเตอร์ครับ ตอนนี้ก็ไล่ระบบจบไปแล้ว ก็ยังมีแค่ระบบการตัดก้อนครับที่มันยัง ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่มีสั้นบ้างยาวบ้างครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ฟางเหมือนกันครับถ้าฟางหนาก็จะยาวหน่อย ฟางสั้นก็ จะ ฟางบางก็จะสั้นครับ เป็นกับฟางด้วย นี่จบมาฮะจะย้ายที่แล้วครับ อินเตอร์ของเราจับคู่กับรถไถคูโบต้า L36 ครับ คู่นี้ปีที่2แล้วครับ วันนี้ก็ ประมาณบ่ายกว่าๆก็ได้ประมาณ300ก้อนนะครับย้ายบ่อยครับย้ายบ่อย ย้ายมา3จุดแล้วตอนนี้ น้ำจะไม่แห้งดีครับ ย้ายบ่อย ฝากรับชมและติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ